สวัสดีครับสบายดีพี่น้องครับพี่น้องเอ๋ยม่มนี่บาโบโซลาเสียงแค่ล่าพี่น้องเอ๋ยเดินทางมาต่างแต่เล่าเพื่พี่น้องแล้วมาคอนแกนจากคอนแกนเลยก็เดินทางมาจุดจุดนี้พี่น้องจากเขาไปเฮดเบียเฮดงานพี่น้องเอ๋ยด้านหน้าของบาโบเป็นถนนเ้อพี่น้องเน้อเป็นถนนเป็นถนนโบแมนหมอกเ้อพี่น้องเด้อบาโบโซราเสียงแค่ล่าพี่น้อง, <c oughs> โโ A, องถือว่าจากบ้านมาพี่น้องจากบ้านมาแล้วมากรุงเทพมมนี่เป็นเวลา เป็นวันที่ซิบเก่าเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่ยุดสงกรามสำหรับคลิปนี้บาโบอย่างไ้พี่น้องได้เห็นถึงถนนทนางพี่น้องมือนี่อว่บาบาโบอาจจะลุดเมื่อจากอีกโลกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อจากโลกหนึ่งมาอยู่อีกโลกหนึ่งถ้าทางผู้ชมในบงคลิปบาโบคลิปก้อนหนาที่บาโบได้ทายนะพี่น้องเนาะยอดหย่งยอดเหตุผลอย่างที่บาเล่าคือบาโบจึงมกักทายถนนของเมืองไทยแท้พี่น้องเบืองเทอาแหล่สองชั้นสามชั้นใต้ดิน ด้านหน้าของบาบูนเดอพินองเดอรด่านสายเป็นถนนหมายเลขเก่าการจะหน้าพิเศษฟังตะเวนออกตรงไปเป็นถนนหมายเลขหนึง่งพินองผลโยชินจ้าเข้าไปกรุงเทพมหาคนครแต่ว่ามูนีบาบูจ้าพาทางประชาชเข้าไปเบืองบรรยากาศของทางด่วนพ่นองทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าที่จะมุ่งหน้าไปบางนาเพื่อจะเชื่อมต่อไปอยังสมุทรปราการคาบพ่นองคราบนี่คือทางด่วนเดอพ่นองเดอร์ จุดนี้คือบางปะอินพี่น้องเอยจากบางปะอินจะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการโดยจะใช้เส้นทางวงแหวนรอบเมืองหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนออกพี่น้องจะไปเชื่อมต่อกับสมุหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนตก๊กเด้อพี่น้องเดอ้อนี่แหละคือความมักนี่แหละคือความอยากเห็นพี่น้องเพรวาวะเส้นทางชีบาบูเดไปเส้นทางชีบาบูเดผ่านก่อนหนา้ายุบันของตัวเองถ้าทานไดนเดบิ่งคลิปของบาบูเด้อพี่น้องเดอ้อ ถนนพี่น้องถนนอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งพี่น้องหน้าแล้งกับเป็นฟุ้นหน้าฝนกับเป็นขีโตรงพี่น้องเอ๋หน้าแล้งกับที่ว่าย่อมผมแบบบอตรงใส่ยาย่อมผมบอตรงเสียงเงื่อนหน้าฝนย่อมเสือบอตรงใส่ยาย่อมเสือนะพี่น้องเนาะคือว่าหน้าฝนกับเป็นโคลนติดเสือติดแพ้หน้าฝนกับเป็นหน้าแรงกับเป็นฟุ่นติดผมติดนิกนะพี่น้องเนาะนี่คือถนนพี่น้องถนนของเมืองไทยหนึ่งสองสามสี่ฝั่งในซีเลี ทางนุนอ,อีกสี่เลนเป็นแปดเลนพี่น้องอันนี้คือมอเตอร์เวย์มอเตอร์เวย์การจนาพิเศษฝั่งตะเวนออกเพื่อจะเชื่อมต่อไปอยังการจนาพิเศษฝั่งตะเวนโต๊กพี่น้องเป็นถนนหลบเมือ่อถนนเซนนี้ถือว่าเป็นถนนที่จะไปเชื่อมต่อบางนาก็ได้ไปชลบุรีก็ได้พี่น้องหรือว่าจะไปหลกักกระบ,บงังไปสนามบินสุวรรณภูมิหรือจะไปพระรามเก่าพี่น้องหรือว่าจะไปนครนาย,ยก ร่างซิปก็ได้ถนนเส้นนี้นะพี่น้องนะสมแล้ววนี้สมแล้วที่เป็นทางด่วนพี่น้องเอ๋ยเส้นทางนี้ถือว่าเชื่อมต่อไปเลหล่ะจุดของเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นนครนายกนะพี่น้องนะหลา่หลาย่จุดหีืหไม่ก็มาท่างผ่านตะวันออกเด้อพี่น้องเด้อเส้นทางนี้ออกจะมืดมืดพี่น้องเดี๋ยวไปด้านหน้าบอมเป็นฝุ่นเด้อพี่น้องเด้อบอมบอมเป็นหมวกทองฟ้าดูจะมืดครึ้ม นี่แหละคือถนนเมืองไทยพี might, ่น้องหลายๆเทือกทีบาวบุตเดีไปหลายๆเทือกทีบาวบุตรเห็นมือนี่กับเป็นอีกบทบาทหนึ่งหลังจากที่เดินทางมาตั้งแต่ฝั่งล่างพี่น้องโอ้ความแตกต่างที่ว่าสำฝากับดินเลยพี่น้องเพราะว่าอ่าก้อนหาทีบาวบุตเดีไปพ้นทางนี่เมืองของบ้านตัวเองกที่ว่าเป็นฝุ่นเป็นฝุ่นนี่แหละคือฝนเด้อพี่น้องเด้อเป็นอย่างถึงอย่างจะถ่ายแต่ถนนเมืองไทยพี่น้องจ้ำ ปายบอกทางถน่นมาเลขกสามสูนหาลังสิทนะครนายกตรงไปลำลูกกาบางนากรุงเทพชนบุรีพี่น้องตามปายบอกทางจากฟังเล่าพี่น้องมาชนจากฟังเล่าด้อยพี่น้องขอสุดขอใหยมาข้นแก่นแล้วกะเดินทางเขากรุงเทพมาแล้วก็เดินทางไปสมุทรปราการวันนี้บาบูอยากอัปเดตพี่นอ้องอัปเดตเส้นทางที่บาบูเดินไปเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามุนีก็ถที่ว่าเดินทางมาหอนแล้วพี่น้องเดินทางมาเฮตุเวียเฮตุงานแล,ล้วหลังจากที่ยุดสงการพี่น้องยุดสงการไปต่างหลายหลายมือพี่น้องเดินทางไปบ้านแฟนแน่เดินทางไปฟังเล่าแน่พี่น้องยำยำพ่อเม่แต่ว่าเรื่องเล่าของการทายทอดตัวเหตุการณ์ต่างๆที่บาวบูได้เดินทางไปกับมีภาพคลิปวิดีโอที่ตัวเองได้ทายให้ใหพี่น้องเห็นนําม,มุนีก็ถือว่าเป็นอีกมือหนึ่งพี่น้องโอ้โหว่าเป็นเวลา เก่าในนิิกาแล้วพี่น้องของวันที่19เดือนเมษาพอ่สาสาพอสอสพันหนึ่นนั่นเองนี่อยู่ในถนนหนทางมอเตอร์เวย์พี่น้องมอเตอเเร์เวย์หรือว่าทางด่วนหมายเลข9กา,าการเจราพิเศษฝั่งตาเวนออกพี่น้องโอ้โหต่างกันอีทีต่างกันออลรอพี่น้องเอยมือกวนมือกวนเพื่อให้เดบ่งคลิปของบ่าวโบเด้อพี่น้องเด้อเสียดายเห็นน้องเรื่องเล่าของถนนหนทางพี่น้องว่าเป็นอย่างถึงมักแต่ทายถนนแท้ทายถนนแท,นนแท้บางท่านอาจจะเข้าใจบางท่านอาจจะบอกข้าใจว่า ถนนกับคือถนนนั่นแหละบาวอเอ้ยบาวเอ้ยเป็นยังจับคือนัางทายเป็นยังจับคื้นังมักเป็นยังจับคื้นังเปรียบเทียบอันนี้กระบวนการเปรียบเทียบด้วยพี่น้องเราเป็นการเ่เคยเห็นเรือเป็นการในมืออยู่กับถนนทีสะดวกสบายนะพี่นอ้องก็เลยอยากถ่ายทอดภาพบรรยากาศทีตัวเองเห็นภาพบรรยากาศที่ตัวเองได้มาให้พี่น้องบานตัวเอง,หองเองห็นน,น้ำเนหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไ้บบาเมื่อหนึ่งนาะพี่น้องเป็นก้อทรงจำหนึ่งทีบาวโอได้มานั่นเอง เส้ทนทางสะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาทอเรกเส้ทนทางที่ว่าวมูนีกะท้องฟ้ามืดครึ้มพี่น้องแน่จักหน่อยคือจางฝนสิตกเด้อคือจางฝนสิตกเด้อช่องทาง M4 พี่น้องความสะดวกสบายที่บาวเคือเดี๋ยวไปบาวเคือเดี๋ยวผ่านนี่คือทางรถทีแท้จริงพี่น้องเป็นเส้นทางรถทีเพิ่นตัดผ่านเพื่อลัดเลาะให้ความสะด,ดวกรวดเร็วขึน้นบ่แม่นการเอาเส้นทางลักๆมาเป็นเส้นทางล้วนเนาะพี่นอ้นองเนาะอ่ามูนีบาวก็ได้มาเห็นเด้อพี่น้องก็สะดวกสบายแต่ว่าสิ่งนั้นก็แล้วแต่ บอลลืมแน่นอนพี่น้องการเผยของตัวเองทีเคยได้อยู่นะพี่น้องนับ้านเกิดเมืองากๆคือจังทานผู้ช่วงเหนือนั่นแหละทีบาวด์เดีไปหาพ่อแม่์นพี่น้องเครื่สัเล่งพวงขามอเตอร์ไซค์แปลนแปนแปลนแปลนแตกแหลกนพี่น้องเนาะกับที่ว่าอยากให้ท่านผู้ช่วงเดือบูบาอยู่กับพ่อข้าเม่เป็นยังไงนะพี่น้องเนาะอยากให้ใส่เวลาอันมีคุณค่าในช่วงวันหยุดสงกรานต์ให้่งในยู่กับพ่อข้าเม่์โดนที่สุดเด้อพี่น้องเด้อมาหอดแล้วมาหอดแล้วเส้นทางเมืองไทยอยากไปต่อเลื่กันแล้วกันพี่น้อง ไปบอกทางก็ชัดเจนชัดเจนพี่น้องเอ๋ยก็ที่มันสะดวกสบายรู้้าทันสมัยว่าไปละว่าเวลาพี่น้องนี่เนาะถนนหนทางดีไผ่ไพ่ก็อยากมากถนนหนทางดีไผ่ไพ่ก็อยากมาเห็นมาสัมผัสพี่น้องตอนนี้ก็ถือว่าฝนสิตกแล้วฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ๋ยถนนหมายเลขสามศูนย์สี่รามอินทราพี่น้องลาลูกกาดอนเมืองทางออกมาเลขสี่กรุงเทพตรงไปชลบุรีบางนาถนนหมายเลขเก้ากาญจนานิเศษฟังตะเว้นออกนั่นเองพี่น้องโมน,นี่ที่ว่า บาบก็เดินทางมาเรี่งเดินทางมาเดินทางมาอีกมุมหนึ่งของเมืองไทยก็คือทางด่วนทีผูกค้นส่ลร้ายลายพี่น้องเอ่ยจากบ้านเมืองตัวเองมาพี่น้องกะบมเมนว่าอยากจากมากเรพี่น้องเอ๋ยเห็นพอเห็นแม่เลยก็หดซึ้งเป็นห่วงเพ,พิ่นนนาะพี่น้องเนาะเพื่นมาสรงหัวหน้าด่านชาดแดนไทยเล่าวี่นี้บาบกเองก็ถือว่าเดินทางหมดกรุงเทพมานคะรแล้วเดินทางจะไปสมุทรปราการต่อเพื่อจะสูียกสูงงานกะทักทายพี่น้องทีขเขามรับชม บาบูโซลาเสียงแค่เล่าพี่น้องนุ่มนาม่วนค้นปากเซ่มุนีได้มาเห็นผ่าบรรยากาศของถนนทีท่านสมัยเมืองไทยถนนทีจเจริญพี่น้องเอ๋ยโอ้โหยโอ้โหย ประเทศไทยที่ว่าคลืคล่นๆพี่น้องช่วงเมษายช่วงส,วง,สวงการานต์เนาะพี่น้องนักกรุงเทพมหานครเพิ่นก็มีการจัดงานสงการานต์อย่างลายย่างหลายพี่น้องโอโถ้ถนนรามเก้าเอกใหม่พี่น้องสามารถออกไปทางด้านซ้ายเด้อพี่น้องเด้อรามอินทราบางนาชลบุรีตรงไปมาโมเองก็ถือว่าเสียดายบ่ได้เล่นสงการานต์อยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นสงการานต์ที่อลังการตื่นตาหนึ่งเดียวในโลกที่ผู้คนมาหลายหลายพี่น้องเพิ่นจัดการอ่าเพิ่งจัดงานสงกรานต์อย่างแบบ อลังการมา,มากเลยพี่น้องเคนทุ่งทุ่นอิลิวัลจะเป็นผ่าเอกชนผ่ารัฐบาลสำหรับสงการเมืองไทยพี่น้องสองการผมอ,อาจจะมีการเล่นได้ละเหมือเริ่มตั้งแต่วันที่13 14 15แล้วก็มีวันไหลโดยพี่น้องเดื้อสิบหกสยู่ที่บางแสนมื้อนี้อยู่ที่พัทยาพี่น้องวันที่23อยู่ทีผ่าประแดงสม,มุดประการนั่นเองมื้อนี้บาบูก็ถือว่าได้เดินทางมาตั้งแต่ลาวพี่น้องผ่านดุบุนดาสถานีนอ,าานอ่ามื้อนี้ได้มาเห็นถนนที่เจริญของเมืองไทย ถ้าทีว่ากลับไปย้อนหลังไปอีก3-40ปีเนาะพี่น้องเนาะจากคอมเมนต์ของหลายๆทันทีเปินคอมเมนต์ได้เห็นทั้งด่วนปรแมาณพี่น้องได้เห็นถนนในเมืองเมืองหนึ่งอยู่บาดของบาวโบเนาะพี่น้องเนาะบาวโบ่กับในไายความคลาสสิกของถนนบาว่าจะเป็นถนนฟุ้นและถนนลาดยางเนาะพี่น้องเนาะตามไปภูเขาวิวที่สวยวิวง,งามมันนี่มาเห็นถนนสองสามชั้นเมืองไทยพี่น้องแล้วก็ใต้ดินน้ำแน่ ฝากสัรัารทุกท่านที่เขามาเราชมเด้อพี่น้องเด้อมาเนี่ก็ถือว่าเริ่มเฮ็ดการณ์เริ่งานแล้วเขาสู่นัขเียนงานหลังจากที่ยุดดินนำสงการเมษาหนาหอนพี่น้องเอ๋ยเบื้องต้นนี่แหละสันสองยู่ดานหัวของบาโบเป็นรถที่จะแลนไปถนนเอกมัยนะพีหลงเน,นะาะพระรามเก้าเอกมัยนั่นเอง ขี้ท่อนเดขี้ท่อนบ้าพี่น้องเออเพราะว่าอยังว่าดิมามืัอนี้ก็ถือว่าเห็นรถลายลายพี่น้องแลนไปแลนมาสวนกันไปส,วน,นไปสวนกันมาเห็นการก่อสร้างที่ใหญ่ตัวอลังการมืัอนี้ถือว่าอยู่ในเมืองที่จเจริญพี่น้องเมืองไทยกรุงเทพมหานครตอนนี้บ้าวอยู่ที่ถนนหมายเลขเก้าพี่น้องกาญจนาพิเศษฝั่งตะเวนออกถนนหมายเลขสามศูนย์สี่รามอินทราหลักสีมินบุรีพี่น้องทางออกหมายเลขหกเอโอ้โหด่าใสายมือของบ่าวหเด้อพี่น้องรถกล็ลายลายพี่น้องเบิ่งเอานี่แหละ เป็นมือที่เพิ่นเลิมเพิ่นฟปวเ่นงานแล้าพี่น้องลักจากที่ยุดสงการถนนต้องไทยพี่น้องตื่นตาตื่นใจหลายถนนเสรีไทยถนนหมายเลข3 2 7 8พี่น้องกรุงเที่ยวชลบุรีถนนหมายเลข7ด้านซ้ายมือพี่น้องจะเป็นถนนชลบุรีสายใหม่ถนนล่างกำแหงหมายเลข9้าบางนาตรงไปพี่น้องโอ้โหเพื่อนรองนนี้บ้าบวบอกอะไรก่อนหน้าพี่อน้องจะเป็นถนนที่เชื่อมต่อไปยังถนนหมายเลข7พี่น้องถนนหมายเลข7ถนนชลบุรีสายใหม่ที่จะเชื่อมต่อไปยังนู่นอะเพื่อน้องเอ้ยระยองพี่น้องบ้านฉาง นถนนทีแรียนย่าปายผ่านชน,ชนบุรีพนันีคมนะพี่น้องนะพนันีคมบางแสนนะครับพัทยาพี่น้องเส้นทางที่เชื่อมต่อไปยังภาคตะวันออกของประเทศไทยโอ้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเห็นแล้วก็ออนซอนลายเห็นแล้วก็ออนซ่อนใจนี่นะน้องพันวาพี่น้องขั้นบอกจากบ้านกะโบ,บห็นดาแดนไก่ขั้นบวไปหามเพี้ยนกะโบหอนมีข้องภูพี่น้องเอ๋ย นี่แหละคือถนนที่จะเริ่มพี่น้องถนนเมืองไทยต่างหลายเลนต่างหลายเลนพี่น้องเอ๋ยถ้าจุดไหนทีเข้าไปแล้เวเขาจะเห็นแล้วเขาจะตะลึงเลยพี่น้องเนื้ออยู่ในกรุงเทพเมืองไทยเห็นถนนหลายเสน้นหลายสายปานเส้นขับปูนพี่น้องเพราะว่าจะเป็นล้อยฝา 2, สองชั้น 3, สามชั้นเพราะว่าจะเป็นใต้ดินพี่น้องลึกอนลงไปอีกพี่น้อง 3, 4, สามชั้นสี่ชั้นถ้าเดิไปเห็นแล้วเมืองตะวนของประเทศไทยรับรองว่าอลังการตื่นตานแน่นอนนั่นแหละพี่น้องด้านหน้าของบาโบจะเห็นว่าเป็นทางเรื่อพี่น้องเนื้อทางรถไฟฟ้า รถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อไปอยังอ่ารามอินทราพี่น้องที่ผ่านรามอินทราอ้าวเป็นทางเป็นทางรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ,ดอรามอินทราแฮปปี้แลนด์ฟู้ดแลนด์มาสันโนแฮปปี้แลนด์อยู่บางกะปิบางบัวกับบากพีทบางถือกพี่น้องตอนนี้บางบัวที่ว่าอยู่ในทางด่วนหมายเล็กเก่าพี่น้องการจะนา่าพิเศษฟังตะเวนออกโอ้โหโโโความแปลกใหม่ความแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าได้ไปอยู่ในอ่าอ,อีกมุมมุมหนึ่งหรือว่าอีก จุดชุดหนึ่งของประเทศไทยมืัอนี้บ้าบูเองก็ถือว่าได้มาทายภาพบรรยากาศน้องผีหน่องน้องหลังจากที่บริไทกระโดนเติบแล้วเพราะว่ันเดินทางกระบานพี่น้องกระบาลทายภาพบรรยากาศของเส้นทางบานตัวเองน้องผีหน่องน้องอาจจะบอคลื่นอาจจะบอตื่นเต้นน้องผี่น้องน้อเพราะว่าเป็นเส้นทางที่คลาสสิกเป็นเส้นทางที่พัฒนาตามสภาพเศรษฐกิจพี่น้อง อนาคตตองมีแน่อนอนพี่น้องบ้านของตัวเองบอเวนเราบอ,ม,บอมีเด้อพี่น้องเดอ้อสำับสนุนกันให้กำลังใจกันรายการบ้านเขายังตามหลังเพื่นบ้านเขาต้องพัฒนาแน่อนอนปาโบดเสื้อว่าแน่น,นัอน,น,นโอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ,อ๋ยพี่น้องเอ,อ๋ยถนนหนทางเมืองไทย เป็นจังไดเป็นจังไดเพิ่งเอาจังใดพี่น้องตั้งหลายเล่นด้านซ้ายด้านขวาถ้าออกมาแล้วเจ็ดพี่น้องเลยถ้าออกมาแล้ว 7, uri, anc, p, eli, ai, เจ็ดมินบุรีบางกะปิเสรีไทยดามคำแหงบางนาชนบุรีตอนนี้บาโบจะตรงไปเริ่อพี่น้องเน้อถนนสุวรรณภูมิมาทันบุ๊มบนพี่น้องสนามบินสุวรรณภูม,มิกรุงเทพชนบุรีตรงไปอ่อนนุชบางนาถานนหมายเลขเก้าตาป้ายบอกทางด้านซ้ายเมื่อพี่น,อน้องป้าอ่อนซ้อนบอกพี่น้องเนอ้อพี่น้องเลยเบื้องจากโทรศัพท์ของบาโบอาจจะบอชัดเจนเรือพี่น้องเนื้อถ้าเห็นโดยตาเปล่าบอกกันเลยว่า โอ้โหอลังการกูนี่อลังการกูนี่เป็นแต่ยางแน่นอนสำหรับคลิปนี้บ่าวเองก็ถือว่าตื่นเต้นอีกแล้วคลิปหนึ่งพี่น้องหลังจากที่เดินทางไปเห็นถนนทีคลาสสิกบานตัวเองเนะพี่น้องเนาะเบิรงบอกเลยว่าเข้าเว้นจากจุดนี้กับจุดนั้นอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าสนับสนุนกันด้วยพี่น้องเด้อเชื่อ่าบานบาบมือหนึ่งน่าจะมีแน่นอนพี่นอ้องวัอนี้ก็ได้เว้นผ่านบรรยากาศของเมืองที่เจริญของเมืองไทยพี่น้องเอ๋พี่น้องเอ๋ ออนซอนหลายออนซอนหลายออนซอนอิลีบา<ท>้าน <laughs> ตัวเองก็ถือว่ากลับไปแล้วก็เห็นตั้งแต่ผู้คนต่างประเทศทีเพิ่นมากาขายนะพี่น้องนั่นเลยว่ามากประกอบธุรธกิจมาเหตุการ์ค่ายอยู่ทางบ้านตัวเองคุณบ้านตัวเองเกือบจะบมดเหตุแล้วพี่น้องตาคุณกับตังเพืงงานอยู่เมืองไทยนะพี่น้องเนาะเก็บเงินไปส่งไปบ้านนี่ก็เป็นเส้นทางหนึ่งพี่น้องด้านหน้าของบาโบด้านบนเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าพี่น้องรถไฟฟ้าเด้อพี่น้องเด้อรถไฟฟ้าสายอะไรเนาะแต่ว่ามันเป็นสายแอร์พอร์ตลิงแน่นอน โอ้โหพาสายแอร์พอลิ่งนี่อาจจะเป็นเอกเซนหนึ่งหรือเพี่น้องเอโอ้โหด่านสายมือพี่น้องไปต่อเลขกันแล้วกันว้าวพี่น้องเอ้ยรถล,ลายลาย,ลายบอกกันได้ว่ารถลายลาย,ลายพี่น้องถ้าคนบ้านบาโบหรือว่าพี่น้องบ้านบาโบเนาะพี่น้องนะคนมาอาจจะบ่เคยเห็นเพ่นบอกว่าอาจจะแบบตึงเลยแหละ ถนนเมืองไทยเนี่ยวอรถมันลายพี่น้องถนนกันหลายเลยถ้าเทียบกันแล้วกับที่ว่าอาจจะเป็นภาพที่แปลกตาสำหรับตัวเองเป็นภาพที่ตื่นเต้นที่ไหนไม่เห็นน้อพี่น้องน้าผ่าเส้นทางช่องจ่ายเงินสดบัตรอัตโนมัติ M4 ห้ามรถที่ไม่ลงทะเบียนผ่านป่านป,ป,ป้ายบอกทั้งชัดเจนเส้นแบง่งจราจรชัดเจนพี่น้องเบิงเอาที่แหละรับชมเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อาา้านฐานนที่เขารับช่บางวันวาทุกท่านรับช่แล้วอาจจะเข้าใจในสิ่งที่บาวโบกกำลังเหตเนาะพี่น้องนาะอาจจะเข้าใจ ในสิ่งที่บาโบกำลังนําเสนอมาหนี้บาโบอยากนําเสนอหเห็นมุมมองของถนนเมืองไทยทีเฟิรนจะเรื่อนแล้วพี่นอ้องเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ว่าลักๆเลยพี่นอ้องเป็นเส้นทางเรียงเมืองหรือว่าเป็นเส้นทางอ้อมเมืองเนาะพี่น้องเนาะอ้อมเมืองไหนอ้อมกรุงเทพมหานครเป็นเส้นทางวงแหวนหล่อเมืองทีเชื่อมต่อไปอยังกาญจนาิเรีฝั่งตะวันตกเนาะพี่น,อนอ้องเนาะทีบาโบแลนด์อยู่ตรงนี้ขึ้นจากถนนฝนโยธินไม้เหล็กหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเชื่อมต่อตรงบ้างพ่อิน โอ้โหรถใครพี่น้องเชื่อมต่อบาง,ป,บงาปินจ้ามุ่งหน้าไปบางนามุ่งหน้าไปสมุทรปราการนั่นเองเส,นสน้นทางสะดวกสบายแพย้แพก้กรอยากมากพี่น้องเอ,อ๋ยเส้นทางดีถนนดีแบบนี้แหละเมืองไทยโอ้โหเส้นทางเชื่อมต่อไปยังสนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องด้านสายมือทักออกหมายเลขแปดพี่น้องโอ้ยทักออกเบอร์แปดสานาสุวรรณภูมิศรีนครินทร์สนามบินสุวรรณภูมิถนนศรีนครินทร์ เลี่นพันการเตือนเตียนลายพี่น้องพระขนงด่านกระบังพี่น้องด้านบนเบาโบพี่น้องเออเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อมาตั้งแต่ถนนกาญจนาบริเวณพี่น้องถนนหมายเลขเจ็ดพี่น้องทางเดือหมายเลขเจ็ดชลบุรีชลบุรีสายใหม่นะพี่น้องหน้าฝนมาโอ้โหสองสั่นชามชันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยด้านสายมือเบนอ๋อที่ไรพี่น้องเป็นเส้นทางที่จะออกไปสนามบินสุวรรณภูมิออกไปถนนศรีนครินทร์ได้เนื้อพี่น้องเอ๋ยด้านหัวเบาโบก็ถือว่าเป็น โอ้ยกวมอลังการทางเชื่อมต่อไปอยังถนนหมายเลข7ชลบุรีสายใหม่ด้านหน้าของบาบเป็นเส้นทางรถไฟฟ้าเรือ่องหนึ่งเลยเส้นทางรถไฟฟ้าสายแอร์พอร์ตริงที่จะเชื่อมต่อไปอยังสนามบินสุวรรณภูมิเส้นทางขนส่งพี่น้องสะดวกสบ,บายถ้านักท่องเที่ยวจะมาจากกรุงเทพน้องพี่น้องอก็คือว่าดิงตรงไปสนามบินสุวรรณภูมินด้ถ้ามาจากสนามบินสุวรรณภูมินด จากทางวัดนทพกับที่วัดดิงต้นของกรุงเทพไปยังแหล่งท่องเที่ยว34พี่น้องบางนาะชนบุรีทางหลวงของแผ่นดินพี่น้องโอ้ยส่วนตัวเบาเองเบาเบาเองกลยที่ว่าก้ามาดจ่บ้านเนาะพี่น้องเน,น้องโมนี้ก็เลยว่าอยากจะถ่ายความเพื่อนไว้ของตัวเองคิดตัวเองเนี่ยไปเด๋มาเนาะพี่น้องเนาโมนีนนมน้ก็บที่ว่ามะฮอรแล้วกรุงเทพมหานครนที่ว่าจะแบบว่า เริ่มต้นเหตุงานเลยอะเริ่มต้นของการนําเสนอเรื่องราวของตัวเองนะพี่น้องเนาะเสินทังตรงนี้เป mm. <ai> ็นถนนการจนาพิเศษพี่น้องฟังตะเวนต๊หมายเลขเก้าจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขเก้าด้กันแหละพี่น้องการจนาพิเศษฟังตะเวนตกของประเทศไทยเป็นถนนวงแหวนหลบเมืองเส้นทังนานาของบาบูทางออกหมายเลขเก้าถนนหมายเลขสามสี่บางนาชลบุรีนะพี่น้องถ้าตรงไปกถือวาไปทางพิเศษการจนาพิเศษไปทางพิเศษการจนาพิเศษ บางพีสุขสวัสดิ์นะพี่น้องเนาะฉีกออกไปทางนั้นคือว่าเป็นทางพิเศษบุรพาวิถีชนบุรีพัทยาพี่น้องขึ้นไปทางมอเตอร์เวย์ลอยฟ้าให้กันเซ็นกันพี่น้องครับเป็นทางด่วนลอยฟ้าให้กันที่สูงยาวไปจนถึงชนบุรีพี่น้องอมตะนครถุนแหละป้าพี่น้องขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพพี่น้องสถานตอากาศบางปูเมืองโบราณหาดพัทยาโอ้โหมันจีบฉีกออกพี่น้องถ้าไปชนบุรีก็ไปหาดพัทยาถ้าเจียพี่น้องบอกเรียกว่าทางด่วนเมืองไทยพี่น้องนี่ก็ถือว่า ทางออก A9 9ก้าเก้พี่น้องเก้กับไปชอนบุรีเก้กับไปพระราม2 9C ก้าซีกับจะไปอะชอนบุรีโดยทางหลวนบุรพาวิถีเมนอภิหนงบ้าบอกพิษหรือบอถือก็พี่น้องทางหลวนพิเศษบุรพาวิถีทางออก 9C เนาะพี่น,อนอ้องเนาะจุดนี้ผมบอกว่าเป็นแยกวันสนดุเด้อพี่น้องเด้อตรงนี้จะเห็นเป็นแยกเมกาบางนาเป็นทางหลวนบางแก้วแล้วก็เป็นทางเชื่อมต่อบนอ่า ทางหลวงกัญชาพิเศษฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกน้องพี่หนองนอเหล่าก็เป็นถนนบางหน้าเป็นจุดข้ามไปยังถนนบางหน้าอยู่ทั้งด้านล่างน้องพี่หนองนอบางคนเกิดมาถนนบางนาตราหนองพี่หนองนอโอ้โหพี่หนองเอ๋นี่คักบอพี่หนองคักบอถนนเมืองไทยปาดออนซ้อนหลายออนซ้อนหลายออนซ้อนหลายน้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบอกดูแท้วมาทันบอกดูแท้วมาทันแล้วตื่นเต้นพี่น้องจักสิอุทยานออกมาเป็นแบบไหน มื่อนี้ให้พี่น้องได้เห็นทางด่วนเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะทีบาวกับที่ว่าลดมากอีกโลกหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางช่วงเห็นแล้วกับที่ว่าเป็นแบบนี้บะเป็นแบบนี้บวนเห็นทางนี้มุ่งหน้าไปทางชลบุรีเลยพี่น้องเด้อโดยจะผ่านถนนบางนาตราดนี่คือแยกวัดสรุปพี่น้องเอ๋ยนี่คือทางด่วนบางแก้วเนาะพี่น้องเนาะด่านขว้ามื่อบาวกับที่ว่าเป็นห้างใหญ่ที่สุดเนาะพี่น้องเนาะห้างอีเกียโอ้โหพี่น้องเอ๋ยป้า พี่นอ้องออนซอนหลถนนเมืองไทยอนอนซอนไหลเมืองเดมาเส้นทางสะดวกสบายทางผูชมไดมาเห็นแล้วเป็นเนวไหเดคิดจังไดนเนาะพี่น้องเนาะบชมเผื่อควมบันเทิงเน้อพี่นอ้องเน้ะอย่าบุรี่บาวโบก็แล้วกันบาวโบก็ถที่ว่าไดม่าเห็นไดม่าสัมผัสกับ,กบถนนเมืองไทยนี่แหละพี่น้องเอ๋นี่แหละคือทางด่วนเมืองไทยสำหรับคลิปนี้บาวโบเองก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง เดินทางมากรุงเทพหลังจากที่ยุทธสงกรานน้องพี่น้องเนาะตั้งร้ายมือพี่น้องฝากทุกท่านอย่าลืมเข้ารับชมแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาบูกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสีบัพผาคลิปใหม่ๆบาบูน้อพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาบูขอกล่ับมาสวัสดีครับสบายดีพี่น้องรับบัสก่อนเพื่อจะเดินทางต่อไปยังสถานที่ที่ตัวเองง่ายพี่น้องบ๊ายบายโอ้โหมาอีกแล้วมาอีกแล้ว